อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกาย ผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริงต้องอิงอ่อน ใหญ่ ไปถามมึงอีนางเอกที่นั่น ไปสัมภาษณ์มัน
โอ้คนดังคนดังเท่าพี่น้องคนดังมาแล้ว
เสียปากเลยซุมื้อนี่
พี่คนดังอีหลี
อันนี้คนย่าง อันนี้คนดัง
ดังไฟ
ส่วนที่พ่อ
นี่คนปิ้ง
ฝ่ายอย่างน้ำยาปรับนุ่ม
ส่วน ส่วนที่ได้พ่อตัว
หลาย
บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
คำพานุที่เรียบง่ายขายได้จากครอบครัว
คนดังคนดัง ส่วนพี่น้องที่ได้พ่อตัวนี่บ่ธรรมดา
ทะลุมิติเนาะ
เกือบตายตอนนั้นรู้ไม่ดีเมื่อคืนเนี่ย เกือบดับ
รับ วูบก็ได้ว่ะ
โอ้ย
มันเรียนเที่ยงคืนมันไม่ได้พัก
ถ้ารู้มีตีอย่าบ่รอด
มันเลิกเที่ยงคืนไม่ได้พักเลย
สู้ สู้
<laughs>
สู้อะไรสู้
อันนี้เปลี่ยนเป็นแนวอื่นบ่ได้บ่จ้า
เออ
อันคำว่าสู้นี่เปลี่ยนเป็นแนวอื่นได้บ่จ้า เปลี่ยนเป็นสีแดงสีเขียววางสีว่าติ <laughs>
ยางออกแล้ว ไม่ใช่ดูกยางออก
ขาดพนักงาน
เอ้ยลงพก ลงพกหยังหนก พกหยัง
ยังก่อ
พกพกหยัง
ไม่ยัง
พกหยัง เป็นแม่ยาแม่ยิ่งมาหาพก
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครับไปยังพระเดชพระคุณ
โอ้ย
ไปนั่งเล่นอยู่หุ่นได้นะ
ท่านหลวงพ่อเจ้า เจ้าวาดคณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระนะครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาว น้องปรือพี่น้องชาวตำบลสายแก้วพี่น้องแฟนเพลงไก่ไก่ทุกหม่องทุกบอนป้า มันคือหลายคักหลายแหน่สุดลูกหูลูกตาหาหมองที่นั่งที่ยองกับโมมี่ ครับวันนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาลูกหลานสาวน้องแพงครับได้มาร่วมการร่วมงานได้มาเฉลิมฉลองทรงสรีระนะครับพระเดชพระคุณท่านอดีตเจ้าอาวาสอดีตประธานเจ้า บนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโชคชัย
พี่น้อง
อุ้ยมันเขียน
พ่อบ่ค่อยเห็นน้องเบียร์
อยู่สวง
น้องเบียร์น้องเบียร์นี่น้องป้าย
ยินดีต้อนรับพี่น้อง
อุ้ยแม่บ่เห็นจะได้หลาเต้นอยู่แลนเก็บขนเก็บมันนี่ว่าซั่น
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
มื้อนี้เฮาขึ้นฟัง
วันนี้ภาพพี่น้องมวลชนกันยาวๆขอบคุณทุก
วันนี้บ่สวยนี่เอาคือว่าจังซั่น
ใจ
คือว่าบาปให้แท้แม่
พี่พูดสวยบ่
สองร้อยกิโล
<laughs>
เพื่อนจะไปหาพี่น้อง
ลุกกับบ่ทันแม่เกือบขึ้นหาบ่ทันข้าไปเหี่ยว
ซื้อเลย
แลนออกมาไปทางหลังพุ่นมันเป็นคลองทางหลัง
ไม่ที่ไหนไป
เหี่ยวกับเหี่ยวใส่สินเจ้าของ
ขอบคุณพี่น้อง
โอ้
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน
ดีแล้วล่ะลูกเหี่ยวใส่สินแต่ของอย่าไปเหี่ยวใส่สินผู้อื่น
แม่
<laughs>
ตากับจ้าบอลล่ะเออมันการะยะได้ละเด้
ลา
หักแต่ว่ามันก็บ่วิดแม่ก็ เฝ้ากับจ้าแม่
อีหลาอีหลามื้อนี้วันลงมันล่ำมาติ
อุ้ยแม่บ่ว่าแต่ลงหานล่ำดอก
ลงไปทางใดล่ะล่ะ
แม่งบ่ได้ร้องสามหมื่นนั่นล่ะก็ลืมเนื้อ <laughs> ทั้งร้องทั้งนึกยันไขขำว่าซั่น นึกบ่ออกแม่มันเขินหยังก็มันเฮาบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ร้องเนาะสามมื้อเฮาเฮาก็คาดได้แบบว่าลืมเบิ่งสคริปต์นำก็เรียนก็เลยบ่ได้ เรียนถ้าไปเหี่ยวนำ
เอา
ก็เลยเอ้าเขามีโฆษณามันแลนว่าซั่น
โอ้
สบายกายผิวเนียน
สินเปียกเบิดสิน <laughs> แม่สินลาเปียกเบิดลายืมสินได้แล้วบ่
เอาแม่ยังสนี่เอาล่ะตื่นแม่ตื่นแม่เบียร์
พระเอกช่องผมแม่โอ้ย ปาก
เคยเห็นบ่
พระเอกผมมายาวแท้
เคยเคยเห็นบ่ผมพระเอกแนวนี่
ช่วง
บ่เคยเห็นยกมือไหวไหมลูก
นะครับกับเครื่องดื่มโสมโอที
เอ อความสุขจงมีแก่เจ้าเถอะลูกเอ้ย
ไหวตัวเนาะเก่าแล้ว
เจ้าแบบใด
เก่าเก่า <laughs> นะ
เฒ่าบ่ เฒ่าบ่
อุ้ยมื้อนี้นะบ่เฒ่าดอกเบิ่งกูได้ทาลิปสติกให้
วันนี้นะบ่เฒ่า ไทยเองนะเนาะ
อุ้ยเบิ่ง เฮ็ดไหมเบิ่งว่า
อู้ <laughs> เออ
เราคือตุ๊กตาแมงใหม่แม่
โอ้
ตุ๊กตาแมงไม้
<laughs> มึงเห็นพ่อมึงเห็นพ่อใส่สุดไล่ไป
โอ้ยแม่หยังน้อยอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ
อันคือจังอันตุ๊กตาอยู่ในศาลแล้วก็เจ้ารักมาเล่นแล้วลืมเก็บไว้
อุ้ยดากแม่ ขี้เดียดดากเนี่ยเวอร์แม่
ดากแม่ ลา
ดากแง่เวอร์แม่
ไม่อะปลูกไม่ก็เห็นปลูกไม่เป็นปลูกวะ
แม่หยังเนาะ
อุ้ยพนังอยู่กับไต่ต้นนั้นเนี่ยคือขี้เกียจนี่แม่
เออ
มันเนี่ยเวอร์แม่คือขี้เกียจเปลี่ยนสีน้ำต้นใหม่แม่ เราดังไต่ต้นย่าง
กระปอมสนอก เปลี่ยนสีความกล้ามันเปลี่ยนสีได้
บัว ต้นนี้บ่แม่นกระป้อมดอกขี้เกียจคักๆพอขี้เกียจปลาแม่ที่มันจะไล่ๆดำๆจักหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขี้เกียจปลา
เออเสียมป้า
แต่ขี้เกียจบ้านมันจะออกขาวๆเทาๆจักหน่อยแต่ว่าขี้เกียจปลานี่มันจะออกดำๆดำๆแหล่ๆดอกได้เองเนาะ
อ๋อเออดำๆแหล่ๆ
ดำๆแหล่ๆ
ปลูกเขาปลูก
<laughs> อุ้ยปวดหัว
<laughs>
ปวดหัว ไอ้
ลูกสาวมีแต่คนสวยๆจบๆงามๆ
ไอ้ละปวดหัวแม่ขอยาแน่
เออ นี่ขอย่าน้ำอ้ายบ่
ยาไผ ยา
ป๊าดผู้ใดขึ้นยังมีอั่น
ไม่เจ็ดไอ้ไม่เจ็ด
อันนั่นส่วนตัวเถอะละเบียร์
ฮะ
ผู้ใดคือมีห้องส่วนตัวเถอะลูกคุณแม่ อยู่เทิงรถพุ่นน่ะห้องส่วนตัวแม่
โอ้ เพิ่นอยู่ <laughs> ไอแอดตอนนั้นแม่นบ่
<laughs> เธอมีห้องส่วนตัวเถอะว่ะ
เอานี่คือบ่ขึ้นไปนำ
เออ เออ
พ่อ
ไปแล้วลูกเต้าไปแล้ว
ปล่อยตัวพุ่งลงว่าจังไหนเนาะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังล่ะ
อนุญาตเด้อ
โอ๊ย
เอา เอาเอาแจกให้หมดทุกอย่างทุกแนวพี่น้องนะครั้บเอ่อมีสิ่งที่ดีหลาย
น้องไม คนสวย
แม่นแล้ว
สาวน้อยแพงไปหาหมอได้พี่น้องหลายผู้หลายคนในการต้อนรับนะครับหลายสิ่งและเวลาก็แล้วแต่สถานที่เนาะ
พ่อประท่านเป็นบอ
ท่าน
พอย่างความไปหลังนี้เด้อ
หลังนี้
สิมีกระเป๋าเงินล้านงวดนี้ได้แท้
แล้วจึงสิไปจอบเบิ่ง
ฮัทพวกคุณพี่น้องกำลังลุก
อีเวอร์
ๆแจกอยู่นะคะ
ทั้งคน แต่แจกอยู่นะจ๊ะ
แต่พี่ๆทีมงานเรามาเองนะคะจากปุ๋ยมรกตารุ่งอรุณเดินไปรับได้เลยนะคะ
อยู่ด้านหลัง
ด้านหลังแจกให้
เอาเป็นว่าพี่น้องจะได้ปุ๋ยดีๆนะครับไปที่ร้านเกษตรนะครับทุกๆร้าน
แม่นแล้วค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
จำหน่าย กับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เอา เอมมี่พ่อบอกยังกระไรวันนี้ศิลปินมามาก
แม่นแล้วค่ะ
และกรณีพิเศษวันนี้เจ้าภาพไม่ได้จ้างมาถึงแล้ว
มาแล้วบอ
มาแล้วพี่แม่นมณีพันธ์มาหอดแล้ว
เอา
อุ้งอิงมาหอดแล้ว
พุทธนา
หักแพงมาหอดแล้วโซเฟียมาหอดแล้วศิลปิน
โอ้ พร้อมแล้วไปค่ะ
รออยู่ด้านหลัง
พร้อมแล้วไปพร้อมแล้วไป
พร้อมไป พร้อมแล้วขอรอยยิ้มและเสียงประเมินต้อนรับกับสาวน้อยมหัศจรรย์
ค่ะ
อุ้งอิงเพชรบ้านแพง